กับพื้นเลย
สูงประมาณกี่เมตรพี่
และเป็นพื้นปูนสองสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยสองเมตร
สูงนะ
เสร็จปุ๊บพอหล่น
ลงดินเหรอลงดิน
เป็นพื้น
ซีเมนต์ด้วยอ่ะ
พื้นปูนพอทิ่มปึ๊กปุ๊บก็คือไม่ได้ไม่ได้สลบนะฮะแต่ว่ายืนขึ้นมาแล้วร้องไห้ร้องไห้แล้วเดินไปหาแม่
นี่ไอ้นี่แสบ
นุ้ยเหรอ
ไอ้นี่แสบสุดโบยไอ้คนนู้นนี้
คุณคือเจ้าของความลับนี้
ไม่ไม่มีใครทายคุณเลยนะเนี่ย
พ่อฟังนะ คือเรารู้อยู่กับใจว่าเป็นเรื่องเรา
แล้วมาโยนที่ฉัน
เห็นดาด้า คือมันตลกอ่ะมันตลกอ่ะคือมันไม่ใช่เรื่องของตัวเองอ่ะเรื่องมันคือเรารู้อยู่กับใจแต่ดาด้า
เราเนี่ยรู้อยู่แก่ใจแต่ชั่วมากโบยโบยให้แม่โบยให้คนนู้นคนนี้
แต่สายตาพี่อ่ะมันใช่อ่ะ
พี่นุ้ยโยนจนวินาทีสุดท้ายเลย
ผมบอกเลย ใช่อยู่แล้วแต่ที่แรก
จริงๆแล้วเป็นไงครับพี่หอย
เพราะว่าการที่คุณทำผมทรงเนี้ยเพราะกะโหลกคุณบุบไปข้างหนึ่งกะโหลกคุณบุบไปข้างหนึ่งคุณก็เลย
ซึ่งคนดูจะคิดว่าพี่หอยแซวเล่น
ใช่
เป็นความจริง
ใช่
อะไรอ่ะ
เมื่อก่อนคุณคือหัวบุบ
นุ้ยหัวบุบ
คุณคือนุ้ยหัวบุบเหรอ
นุ้ยหัวบุบ
คือตอนเด็กคือการทรงตัวไม่ไม่ดีเลยพ่อคือแบบ
ไม่ใช่ตอนเด็กตอนนี้
ตอนนี้ก็ไม่ดี
ตอนนี้ยังเดินได้ตอนเด็กเดินนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยพูดจริงเปล่าไม่เอาจริงๆเนี่ยมันมาขนาดไหน
มึงเนี่ยอย่างนี้จะใช้ชีวิตยังไง
คนดูเขาจะรู้ความลับเขาก็อยากรู้มหาชนเขาอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรมีพี่ชายไงฮะเพราะฉะนั้นกิจกรรมจะเป็นแบบว่า adventure
อ่า
แต่เหตุการณ์ที่ตกจากที่สูงคือหลังบ้านจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เล่นซ่อนแอบกับพี่ชายนี่แหละ
อ่าๆ
แล้วก็เล่นกับญาติญาติมาเที่ยว
ครับ
ปุ๊บแล้วก็พี่ชายก็คือแบบเราจะต้องแอบละถึงตาที่เราแอบ พี่ชายก็บอกว่าขึ้นต้นมะม่วงเลย ขึ้นต้นมะม่วงเลยขึ้นต้นมะม่วง
เฮ้ยเขาเป็นพี่ชายคุณจริงๆเปล่าวะ
พี่ชายแกนี่วางแผนเรื่องมรดกที่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรอ
เขาต้องคิดไม่ดี
ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง
คือแบบว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราแบบการทรงตัวไม่ดีอ่ะพี่อ่ะ
อ่า
แต่เราก็ไปอ่ะไปก็ไป
เชื่อพี่ด้วย
ก็ขึ้นแล้วสูงนะฮะไม่ใช่ว่าเตี้ยๆนะฮะขึ้นไปแบบขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็คือมันจะมีกิ่งอยู่กิ่งหนึ่งเราก็ขึ้นไปยืนบนกิ่งไปนั่งอย่างเงี้ยฮะนั่งบนกิ่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยแล้วกิ่งก็มันก็แค่เนี้ยแล้วก็นั่งนั่งในความรู้สึกเราก็คือเราซ่อนแล้วล่ะ แล้วมันก็มีใบไม้ปกคลุมอยู่ ระหว่างที่นั่งไปเนี่ย เราก็นั่งแล้วอีท่าไหนไม่รู้ มันก็อย่างเงี้ยฮะเซเซเซ แล้วก็หล่นปุ๊กหัวทิ่มกับพื้นเลย
สูงประมาณกี่เมตร
แล้วเป็นพื้นปูนสองสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยสองเมตร
พี่ สูงมากนะ
เสร็จปุ๊บพอหล่น
ลงดินเหรอลงดิน
เป็นพื้น
ซีเมนต์ด้วยอ่ะ
พื้นปูนพอทิ่มปึ๊กปุ๊บก็คือไม่ได้ไม่ได้สลบนะฮะแต่ว่ายืนขึ้นมาแล้วร้องไห้ร้องไห้แล้วเดินไปหาแม่กับพ่อ แม่กับพ่อก็เอาเป็นไรเป็นไรบอกหัวตกลงมาจากต้นไม้ ก็เลยพาไปโรงพยาบาล
ครับ
ไปเอ็กซเรย์ดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วคุณหมอก็บอกว่าเออลูกคุณอะกะโหลกร้าว แล้วเราก็เห็นฟิล์มนั้นด้วยน่ะก็คือเป็นกระโหลกเป็นรอยร้าวเลยฮะร้าว พ่อแม่ก็ถามว่าแล้วจะต้องทำยังไงเขาบอกเออผ่าตัดไม่ได้อะค่ะ คงต้องรอให้มันสมานเอง
เด็กไงเด็กไงเด็ก
ดีที่ยังเป็นตอนเด็ก
สมัยนั้น
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือสมานเองแต่ก็จะมีอาการอาการหนึ่งก็คือจำใครไม่ค่อยได้
อืมจำตัวเองได้ไหม
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย ไอ้นุ้ยนุ้ยมึงชงเข้าตัวเองอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
แต่ก็สมานแล้วสมานน่าจะสมานแล้ว
คือคือตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นป่านนี้สมานไป
สมานแล้วสมานแล้วแน่นอน
ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่มีอาการอะไรใช่ไหม
ข้างเคียงเอาจริงๆมีไหมตอนตอน
ปวดหัวไหม
จริงๆก็ไม่มีอาการอะไรนะคะไม่มีอาการอะไรนะคะ ปกติดี
ส่งให้สายตาคิดตลอดเวลาเลยจะเล่นอะไรดี
แต่เป็นคนที่แบบมีอะไรหักในร่างกายตลอดแต่ก็ไม่เคยผ่าตัดมันจะสมานเอง
นี่คนหรือจิ้งจกวะ
เก้าชีวิต